บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนส่งหัวใจมาให้ปายเร็วส่งดอกไม้มาเร็ว
อ่ะ เมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ้านสิงห์
สวัสดีค่ะ บ้านสิงห์อะไรบ้านสิงห์ใช่ไหม
สวัสดีครับอันนี้อันนี้น้องโอมน้องโอมครับน้อง
ใช่
ไฮยอง
โอม
อ๋อน้องโอมโหต้องไปตามเควินมาแล้วแหละน้องโอม
วันวันนี้อมให้กำลัง
เค
นั่นนั่น
ใจพี่ๆอยู่นะ
วิน
ใช่ครับผม
นั่นบ้านสิงห์เราบ้านเสือ บ้านเสือจ้า
บ้าน ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
มา
น้องโอมนี่คนนี้น้อง
บ้านสิงห์เราบ้านเหนือ
ไหน
โอมของเค
ไง
คนไหนน้องโอม
วินนี่ไงน้องโอมเสื้อดำ
นี่น้องโอมน้องโอม
อ๋อสวัสดีครับ
หน้าฉันรับหน้าตัวเองไม่ได้
อุ้ย
นี่น้องโอม
อ๋อ
สวย
พรชนะครับ
เควินนะ
ชอบมากเลย
อ่า
ผมชอบพวกพี่มากเลย
โอ้น้องโอมมี
ใครครับ ใคร
เควินไงเค
เควินไง
อ๋อพี่
วินน่ะเควินน่ะ
ตัวจี๊ดอ่ะ
พี่แกชื่อพี่อะไรนะ
ตัวจี๊ดของทีมพี่พี่อ่ะ
พี่พี่อะไรนะครับ
เควินเควิน
ชื่อจริงดิชัดสุดา
อ๋อพี่เควิน
เขาเป็นลูกครึ่ง
ชื่อชื่อจริงชื่อชาธิดา
ทำไมแกเป็นคนต่างชาติเหรอ
เป็นลูกครึ่ง
แกเป็นคนต่าง
เป็นลูก
อะไรนะ
ชาติเหรอพี่
ครึ่งด้วยเควินอ่ะ
แกเป็นคนต่างชาติเหรอ
อะไรนะครับ
แกเป็นคนต่างชาติเหรอครับ
แกเป็นคนต่างชาติเหรอ
ใช่ใช่ลูกครึ่ง
อยากอยากชื่อนี้เฉยๆหรอพี่
ลูก
อยาก
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ครึ่งเหรอ
เป็นคนอีสานเป็นคนขอนเอ้ยไม่เป็นคนเลยวะ
คนละ
เป็นคนอีสานค่ะแต่ว่าอยากมีชื่อเป็น
ครึ่งไทยครึ่งอีสานจ้า
อ๋อ
ฝรั่งเอออยากเป็นต่าง
เออ
ชื่อเป็นฝรั่ง
ชาติทำไมอ่ะชื่อเควิน
ชื่อเป็นฝรั่งชื่อเควิน
จริง
ตัวจี๊ดเลยอ่ะ
เห็นเห็นอยู่ครับใน TikTok
ๆวันนั้นเขาไลฟ์แล้วเขาบอกว่าเห็นโอมอู้เขากรีดการ์ดใหญ่เลย
เออเขาชอบโอมอ่ะ
ใช่
เออ
เขาอยากเป็นสะใภ้บ้านสิงห์เขาบอก
ผมติดตามพี่มานานแล้ว
ไอ้แป้นนี่ลูกไม่ส่ง
ใช่
ได้
มาเลยอ่ะ
ชอบมาก
ลูกของนี่ของ
น่ารักมากๆวันนี้เก่งมากๆเลยครับวันนี้แอบดู
อ้าว ไหนไหน
เขาลูกเหรอ
ไหนแฟนคลับบอกว่าปายติดงานอยู่
ไม่ติดครับติดงานมาเกิดพี่ออน
อ๋อเออใช่อุ้ยวันเกิดวันเดียวกับพี่กิฟเลยวันนี้ก็วันเกิดพี่กิฟอ้าวพี่กิฟ
เขาเกิดใคร
กิฟโอ้พี่กิฟสวัสดีครับ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆครับ
วันนี้มันเกิดที่ครบรอบยี่สิบปี น้องใช้แอปอะไรเนี่ยดูดิ
ยี่สิบปี <laughs> อวยพรวันเกิดให้พี่กิฟหน่อย
อ๋อพี่กิฟต์เหรอกี่ปีแล้วครับ หน้าแบบนี้ยี่สิบห้านะเนี่ยยังสาวๆอยู่เลย
สามสิบเจ็ดแล้ว อีกยี่สิบสอง จะสี่สิบแล้วเนี่ย
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
สี่สิบ
ยี่สิบห้าใช่
ค่ะ
Happy Birthday นะครับไว้มีโอกาสเจอกันนะครับพี่
ขอขอ ขอคำอวยพรเป็นเป็นจังหวะได้ไหมเป็นจังหวะ
เอามาเออเออ
อ่า
เจอเจอ
ขออวยพร
เจอ
แกชื่ออะไร
อวยพรอะไรพี่กิฟ
อ๋อขออวยพรพี่กิฟต์นะครับ
เออเออ
ขออวยพรพี่กิฟต์นะครับ
ครับครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไป
วันเกิดปีนี้
โอเค
อ่ะ
ยี่สิบห้าปีอ่ะเอาแค่นี้แหละ
อะไรวะ ขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ น้องผมซ้อมมาน้อยครับ
เอาใครมา เอ้ยมีคนมา มีคนมา
ไอเอ๋ย
มีคนมา
มีคนมา
ตามมาทำไมเนี่ย
อุ้ยหนู
วิพี่น้อง
สวัสดีครับ
พี่อะไรนะอันนี้พี่อะไรนะ
ใช้แอปอื่นได้ไหม ไม่ได้พี่สวย
พี่พี่เป็น
ไม่ไม่
แอปนี้พี่สวย
พี่
bye bye
ฉันบอกแล้วแป้งเข้าไลฟ์สดยังเห็นไหมล่ะ
สวัสดีครับพี่แป้นน้อย
พี่แป้งน้อย
แป้งเข้าไลฟ์
พี่แป้นน้อยพี่แป้นไม่ใหญ่เดี๋ยวผมมาหาหาน้องเต๊ะ
คน
อุ้ยไปเรียกเต้มาหน่อย
เสร็จยังงานวันเกิดพี่ออนเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จครับเพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวไปเรียกน้องชายผมมาก่อนสักครู่
บอกพี่ออนด้วยนะ happy birthday
ใช่ฝากบอกพี่ออน happy birthday ด้วยนะ
พี่ออนดูมา
โอ้อยากอยากอยากให้พี่ออนเลย
พี่ออนอุมาสิทธิรัตน์นักวอลเลย์บอลเบอร์หก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินหาพี่ออน ให้ไปหาให้ให้ไป happy birthday พี่ออนแป๊บนึง
นุกธนดลไปไหนอ่ะ
แหมถามถึงนุกใช่นะ
นุกธนดล
เขาเขา
นุกธนดลยังไม่มาครับ
แน่
พี่นุ๊กไปไหน
พี่ออนพี่ออน มีคนอยาก happy birthday ครับ
อุ้ยเดี๋ยว
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณนะคะ คุณปื้มจีขอบคุณมากเลยค่ะ
Happy birthday แม่ออนนะคะ
พี่ออนด้วยอย่าไปตบมาเรื่องอยู่พอดี
จะไปตบบอลเล่อะไร
สวัสดีพี่สิงห์ค่ะ
พี่ตบได้ไหมพี่ตบได้ไหม
สวัสดีพี่สิงห์ค่ะ
แกปเปอร์
น้องปื้มเจ็บ
โอ้รู้จักผมด้วยโอ้ขอบคุณครับผม
เดียวกันเลยค่ะแม่ออนแม่ออนใช่ เกิดวันเดียวกันกับกิ๊บ
ใช่ค่ะ
เอาเดียวกันเลย
เกิดวันเดียวกันกับกิฟเลยค่ะกิฟเบอร์สิบก็เกิดวันนี้ค่ะ
อ่าขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาเหรอ
โอ้ย happy birthday เหมือนกันนะคะ
ใช่
ขอ
มาที่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆนะคะ
นี่คนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเกิดวันเดียวกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้คุณกิฟต์รวยๆเฮงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะ อ่าขอให้แข็งแรงเชียร์อยู่ค่ะ
เช่นกันนะคะ สาธุ
ได้ยิน
คนเกิดวันนี้สวยทุกคนไหม
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยสวยและรวยมากบอกคนเกิดวันนี้
แซบด้วยค่ะแซบด้วย
แซ่บด้วย
พี่ออนพานักวอลเล่ไปขึ้นคอนบ้านสิงห์ได้ไหมคะ
โอ้ยร้องเพลงไม่เป็นตาให้ไปเต้นนะได้อยู่
ไม่อยาก มาไหมมาได้ไหม ไปวันนี้ไปเออ
แข่งเสร็จแข่งเสร็จ
นักวอลเล่
แคปเปอร์ยิ้มอะไรอ่ะแคปเปอร์ยิ้มอะไร
นักวอลเล่ร้องเพลงไม่เป็นสักคนหนึ่ง
ทุกคนเลย
เหมือนว่าที่ผม
เราก็ เอฟ ซี แคปเปอร์อยู่นะ
อ่า
โอ้ขอบคุณ
บอกเลยว่าพี่
ฝาก
ครับ
สิงห์ เอฟ ซี น้องปลื้มจิต
อ่า
ใช่ครับ
โอ้ยพี่สิงห์
ฝาก น้องบ้านสี ฝากน้องบ้านสีด้วยนะคะ
พี่สวยไหมวันนี้ดู
<laughs>
สวยๆครับ
อุ้ยน้องออฟสวัสดีค่ะ
อ้าวฮะ ค่ะ
กดติดตามพี่อยู่นะครับ
หนูรู้จักทุกคนเลย
แม่นี่แฟนพันธุ์แท้แล้วเนี่ย
ชื่อเหมือนพี่
อุ้ยทุกคนให้ให้แบบให้เยอะมากอะดอกไม้บ้างทองบ้างอะไรบ้าง
แต่ในทีมชาติ
อย่าลืม
อย่าลืมเชียร์นะพรุ่งนี้
อย่าลืมเชียร์ด้วยนะ
เอา
อ้าวน้องเต้
ไปนี่ก็ดูไป
ผู้บ่าวเก่าไงคะผู้บ่าวเก่าอะที่เราเปิดเพลงอะ
อ๋อ พี่ร้องเป็นนะ
พี่เข็ม
น้องโอมพี่ออนพี่ออนน้องโอมน้องโอมเขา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  add นักวอลเล่มานะ น้องเควินนะ
เขาถามว่าเป็นคนต่างชาติเหรอต่างชาติเหรอคะเมื่อกี้
ใช่เดี๋ยวจะเอามาเซอร์ไพรส์คอนเสิร์ตโอมว้า
ว้า
แจ็ค
กำลังดีนะครับ
ถ่ายรูปนี้แจ็ค สาว
เขาใช่ไหม ใช่ใช่ คือคนเลยพี่เขาใช่ไหม
ตัดสดแล้วก็ดีอ่ะพี่ว่า
ระวังตัวนี้ดี
มีโอกาส
แอบไปกดไลค์หัวใจเนี่ยนักวอลเล่เนี่ยเขาเขาไม่อันจะเป็นแข่งแล้วนะ
นอนไม่หลับเลย
เขานอนไม่หลับเลยนะน้องโอม
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
<laughs> อย่าแย่งกันนะ
<laughs>
คือทางไกล เป็นเรื่อง ก็พี่ปื้มสูงมาก
อะไรของเจ๊
อันนั้นอันนั้นอะไร
แคปเปอร์คนไหน
พี่อะไรนะปลื้มจิตอันนี้อ่ะ
แคปแคปเปอร์คือคนข้างหน้าเป๊ะที่ผู้บ่าวเก่าที่เราเปิดอะค่ะ
ที่บอกกับ
เพลงอะค่ะคนข้างหลัง เออ
สุดยอด
แกน่ะที่แกชอบเปิด
ลูกลูกลูก
ใช่ใช่ใช่
เกตขึ้นแล้วตบเลยอ่ะเขาเรียกว่าลูกอะไรพี่เพิ่มจิต
ลูกเร็วลูกเร็ว
บอลเร็วบอลเร็วบอลเร็ว
ลูกเล่นเร็ว
บอลเร็วบอลเร็ว
ใช่ครับวันแล้วเลือตบเลยอ่ะ
เหมือนแล้ว
ขึ้นแล้วตบเลยใช่อู้
ปลื้มจิตตั้งแต่ไหน
เก่งใช่ไหมพี่เก่งใช่ไหม
ให้ ที่วันอุมานี่ตบตั้งแต่คอร์ดเนี่ย
เนี่ย
จนถึงอ่ะฝั่งเกาหลีเนี่ยหน้าแหกดั้งหักเลยนะ
พี่ออนตบหนักมาก
ใช่ตบหนัก
ที่ไหนวันนี้เราแข่งกับอะไรทีมอะไร
วันนี้ไม่ได้เจอเกาหลีนะวันนี้เจอตุรกี
หน้าแกปเปอร์ดูสักครั้งหนึ่งจังเลย
ครับ ครับ
โอเค
อ้าว
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เอาขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ครับ
ขอบคุณนะคะ